สวยงามครับ รวยลายรวยลาย เรียบร้อยแล้วครับผมเมืด ครับพี่น้องผมถือโอกาสสวัสดีพี่น้องปองไปพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าๆหนาวๆนะครับพี่น้อง พาพี่พาน้องไปยามเบ็ดครับพี่น้องผมโอ้เมื่อคืนนี่ใส่เบ็ดไว้ ใส่เบ็ดเหยื่อ ใส่เดือนใส่เบ็ดเหยื่อปลาหน่อยนะครับพี่น้องผม ไปลุ้นกันครับว่ามันสิได้หยังแน่นะครับสำหรับเสาร์นี้นะครับพี่น้องผมพบกันบรรยากาศโอ้ หมอกครับผมตอนนี้หกโมงแล้วนะครับพี่น้อง หกโมงแล้วยังไม่ทันเห็นดวงตาเว้นเลยพูด <laughs> หมอกมันแห้งครับพี่น้องผมไป เมาหลายยายห้าง ไปลุยไปลุ้นไปเบิ้ง น้ำจานวูนะครับสีมานบ่ไปครับผม เอ้างานนี้มีดินดินครับผม นี่สังเกตปลายตัวนี้เป็นดินดิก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  นี่ครับผม มันเป็นปลายดิกดิกแบบนี้คือว่า ปลาหลาดชั่วนะครับหลังนี่ จักสิได้ยามซ้ำใดพี่น้องน้ำมันยังไหลแห้งๆอยู่ไหม โอ้ยมามุมนี่ย้อนแสงพี่น้อง คิดว่าประหลาดแท้ละแน่นอนแม่นอีหลี พี่น้องเอ้ย เอาแล้วนี่เสียบเหยื่อไว้เมื่อคืนนะครับพี่น้องผม ประหลาด ประหลาดใส่สวยๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้หูหู สองครับ เบิ้ลสองเลยพุ่นพุ่น อู้ได้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอเปลี่ยนทางยามก่อนพี่น้อง ทางนี้มันมันย้อนตะเวน อุ้ย บักใหญ่ครับ ถือบ่ เบิ่งเบิ่งทางนั้นก่อนจังสิมาปลดเอาปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ใจดีใจดีพอ อึ๊บ โอ้บ่มีครับผม นี่ละเอาตัวนี้ละ ยุดเสล่ะ แม่นหลุดแล้วบ่เนาะ เชิญเลย นี่ นี่โตแรกพุ่นโตสองเฮ้ย เอา สุดยอดแล้ว นี่ครับผม โอ้ได้การ สองหลาดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาม้วนม้วนได้มากกันยามมาแน่แล้วนะครับพี่น้องผม อยู่ในใต้ท้องเรือนี่ แล้วกันนี่มายามเพียกสุดท้ายนะครับพี่น้องผมว่าสุดท้ายดอกเหลืออีกเพียกหนึ่งอยู่จักกี่ถือกบ่ถือกนะครับ แต่ว่านี่ถือกสอง เอา พอได้แล้วง่ายอยู่ดอก เอาจังไปเบิ่งผลการผลงานครับผม โดยรวมโดยรวม โอ้มันมันเมื่อยยามครับ นี่ ไอ้หลาดครับผมตัวตึงๆเลย นี่อีกตัวหนึ่ง สวยงามครับ รวยลายรวยลาย สุดยอดสุดยอด เอาขออนุญาตปลดพี่น้อง ปึ๊บ ครับพี่น้องผมสำหรับผลการผลงานมือนี้นะครับพี่น้องผมมานับกัน นี่ครับอันนี้ปลา ปลาเวียนไฟครับผม ตึกเย็ดเหล้าเหยื่อฉีกกระเดียนนะครับ สอง ปลาบูตัวหนึ่งครับผม อีครับปลาหลาด ปลาหลาดพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ มันได้มาสามหลาดครับพี่น้อง ครับนี่ตัวหนึ่งครับผม เออ ใส่สองโลครับ ประมาณประมาณสองโลห้าหรือสองโลแปดนี่แหละพี่น้องผมเอาจังไปเบิ่งน้ำหนัก นำกันนะครับพี่น้องผม ถือว่าประสบผลสำเร็จอุ้ยเกือบเป็นตกน้ำ เอา ขออนุญาตครับ อื้อ โอ้เขาบ่ล้ม เอาพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แหละเด้อ จังพบจังพอกันไหมครับสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคหมานอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม พอได้แก่อยู่พี่น้องนี่ เออ ล้นคุ